ล้ามีของขวัญมาเถอะ
ของควายใหญ่
อ่ะอย่ามาตื่นเต้นล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนดูกำลังเซอร์ไพรส์อยู่ว่ามันแตะก็มันแตะอีว่า
แต่กันละอันนี้เป็นของขวัญที่คือของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
แล้วตั้งในเป็นอะไรอย่างเจ้า
อ่ะเปิดดูเองเจ้าของขวัญย้อนหลังอ่ะ
เซอร์ไพรส์อีกา
เซอร์ไพรส์อีว่า
ตายละ
หลุยส์วิตตอง
มือสั่นฮะเหรอ
เข้าใจบ่อยๆ
โอ้แต่ก่อนมือสั่นเจ้าดูมันก็แกะแบบนี้อีว่า
บักเคยบักเคยเจ๊อ่ะแกะออกมาเปิดมา
เดี๋ยวก่อนหนูหนูขออวดก่อนอีว่า
อ่ะอันนี้ unbox อีเนอร์ unbox หลุยส์วิตตอง
โอ้ยมันหนักแต่ว่าอีว่า
เออมันเป็นกระเป๋าละ
มันจะไปหินกันอีว่า
มันจะมันว่าอย่างบะหินแปลว่า
บาหินคือลูกหินอีว่า
ลูกหินอีก้อนหิน
ก้อนหิน
มันใจเจ้าแกะเลย
ปีผูกโบงามงามน้อย
ร้านมันผูกคือเหมือนใจฉันพ่อ
แล้วก็อ๋อนะมันจะพี่ไม่ได้ผูกเองไว้ก่อนโอเค
พี่ไม่ได้ปลูกเองพี่ไม่ได้ปลูกเอง
แล้วไป
ของขวัญเจ้าเปิดเลยล่ะ
ได้ อีนี่อูนักเดี๋ยวกูมาได้ละอี อีนี่อูนักเดี๋ยวมาได้ละอีว่า
เออก็เดี๋ยวมาฮื้อแล้วเด้อ
โอ้ my god เซอร์ไพรส์มากอีว่า
เออ
โอ้ my god ตายแล้วอีว่า
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูรีวิวเลยอีว่า
อ่ะ มาช่วย คือเอา MADAME LOUISE มาฮื้อเจ้าสัญญาวันก่อนพี่สัญญา
โอเค มันก็คือหลุยเหมือนกันเจ้าอีว่าแต่ไม่ใช่หลุยวิกทองนะอีว่ามันคือ
อ๋อ
MADAME LOUISE อีว่า
ลุย เอออันนี้เหมือนได้เตรียมกันเด้อ
บัดดี้เตรียม
อ่ะดูนี่กันราคายังราคายังติดเลยเนี่ยตั้งแต่เนี่ย
ใจ หนูจะบอกว่าจริงๆแล้วนะมันเบากับบะหินน้อยเดียว
เบากว่าเบากว่าลูกหินน้อยเดียวนี่
เบากับบะหินน้อยเดียว
มันมีขายขายเออ
ใน กี่สาขานะคะ
หมื่นกว่าสาขาเจ้ามีสองมีสองอันนี้เอาช่วยกันขายครัว
My God อ่ะเดี๋ยวก่อนหนูจะบอกว่าเซเว่นในประเทศไทยมีกี่สาขา
มีประมาณสองหมื่น
สองหมื่นแต่เฮาไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มือ เจ้า
หมื่นปลายแล้ว My God
เจ้า อ่ะนี่เด้อเด้อมีสองอันนี้นะแล้วอันนี้ก็คือสั่งออนไลน์ได้เด้อในเซเว่นเหมือนกันเจ้า
ในเซเว่นออนไลน์เดี๋ยวหนูบอกว่ามันมี
เวลารีวิวต้องหันทางนี้ไปทางหน้าค่ะ
มันมี เดี๋ยวก่อนมันจะมีหนูอ่านหนูอ่านก่อนกลับ
มาต้องอ่านแล้ว
หนูจะได้รีวิวได้ถูกว่ามันคือ
มาต้องรีวิวแล้วอันนี้มาเซอร์ไพรส์เจ้า
อ้าว คือหนูใจปีป่ายอีกะ
ได้ปีไปแปลว่าจะได้
บัจใจเหมือนนางงามไงกูจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์หนึ่งปีอ่ะ
MADAME LOUISE นะเจ้าเจ้า
หนูจะได้ใช้หนูหนูโชคดีขนาดได้ผลิตภัณฑ์หนึ่งปีว่า
MADAME LOUISE อยู่ในกล่องหลุยวีชง
อยู่ในกล่อง ดูพี่ทองหนูว่าแล้วอ่ะ ลิบบี้ลิบบี้มันแปลกๆ
จุ อันนี้ฆ่าแบคทีเรีย
หวาย นี่แฮมก็
ปอละ
white e เนาะ สม และนี่ไอ้อย่าง ซี แอน อีกะมันเป็นจะได้มันถึงแตกต่างจากสบู่ทั่วๆไปจะได้เจ้า
พอแล้ว ดี
ง่ายๆอีกา โอเคจ้ะดีค่ะอีวะ MADAME LOUISE อีวะคือแต่กา
คือแตกอ่ะ
หนูใจหนึ่งปีเลยนะอีวะ
แต่กล่องบะฮื้อเด้อ
กล้องมาเอาก็ได้อีวะ
กล่องกระกระถุงบะฮื้อ
ถุงก็มามีเออถุงก็มาได้อีวะกล้องก็มาได้ถุงก็ก็มาได้ เอาซองไปตอยบ่อหนูเอาหนูเอาตังในติ๊กก็ได้อีวะ
มาเอาซองไปก็ได้
ฮะ
มาเอาซองไปก็ได้
เออเฮ้ย
แค่นี้เนอะสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า